จะทำอะไรของแกวะไอ้ฟุต
เข้าหน้าเข้าหลังระวังหน่อยดิ
ฉันขอโทษนะ
เฮ้ยโอ้ย
เรียบร้อยแล้ว
ไปรีบกลับกัน
ไป
อาจารย์
ดาดฟ้าของโรงเรียนไม่ใช่สถานที่ที่ใครจะขึ้นไปทำอะไรก็ได้นะ เธอก็เห็นอยู่ว่าเขามีป้ายเขียนไว้ว่าห้ามบุกรุก พวกเธอก็ยังจะขึ้นไป เอาพุ่งเอาผักอะไรก็ไม่รู้ไปปลูก เอางี้ไหมไอ้นี่ยังน้อยไป เอาวัวเอาควายเอาช้างเอาม้าเอาฝูงแกะไปเลยไหม ทำไหม
ทำเป็นฟาร์มเลยไหม
หรือ
ยังไงดี
ไม่เอาค่ะ อาจารย์คะ ก็ดาดฟ้ามันก็เป็นที่ว่างๆพวกเราทุกคนปลูกผักก็เท่ากับใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ไม่ดีหรอคะอาจารย์
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผักที่พวกเราปลูกเนี่ยก็เป็นผักไร้สารพิษปลูกเสร็จก็เอาไปขายเพื่อนๆนี่จะได้มีสุขภาพดีไงครับ
ใช่ค่ะ
แก้ตัวอาจารย์
น้ำขุดอาจารย์
นี่ก็ไม่ได้แก้ตัวนี่คือสิ่งที่ดีนะ
ใช่ครับ
นะที่ทำอยู่นี่ก็มีประโยชน์
มีประโยชน์ครับมีประโยชน์นั้นครับผม
แต่พวกเธอทำผิดกฎ พวกเธอเข้าไปในพื้นที่ของโรงเรียนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเพราะฉะนั้นพวกเธอจะต้องถูกตัดคะแนนความประพฤติ และขอเชิญผู้ปกครองของพวกเธอทุกคนมาพบครูด้วย เข้าใจนะ
เข้าใจไหม
ใช่ค่ะ
เบาไหมขออีกทีสิ
ไม่ต้องเสริมได้ไหมไม่ต้องเสริม
เสียดายอ่ะนี่ผักพวกนี้ต้องทิ้งหมดเลยเหรอ
ถ้าพี่อยากได้ พี่เอาไปเลยครับผมให้ฟรีๆ
เฮ้ยแต่ ฉันว่าจริงๆแล้วอาจารย์เผ่ากฎเขาไม่น่าเป็นคนไม่มีเหตุผลเลยนะ
แล้วจริงๆไอการปลูกผักแบบชีววิถีอ่ะมันดีจะตายอาจารย์เขาต้องสนับสนุนด้วยซ้ำนะ
อาจารย์เขาบอกว่ามันเป็นกฎของโรงเรียนค่ะ กฎก็ต้องเป็นกฎ เราทำผิดอ่ะ เราก็ต้องยอมรับผิด
โห อย่างนี้เราก็ไม่มีผักดีๆกินกันแล้วอะดิ
ผมว่า มันน่าจะมีวิธีแก้ปัญหาทางอื่นนะ
ส้มแป๊ดเลยใช่ไหมส้มแป๊ดเอาวางเลยเอาวางเลยเอาวางเลยขอบใจมากเดียว เอามาสักชิ้นหนึ่งชอบเหลือเกินเค้กส้มเนี่ย
ได้เลยครับอาจารย์
ขอบใจขอบใจ
อาจารย์ครับ จะว่าไปนะครับพวกนั้นผมว่าเวอร์เกินไปครับอาจารย์ ไม่รู้จะปลูกผักกินเองทำไมให้เหนื่อย
ก็จริงของมันนะครับอาจารย์ ผักทั่วไปเนี่ยเราก็กินกันอยู่ทุกวัน ไม่เห็นจะมีใครเป็นอะไรเลยแค่ล้างให้มันสะอาดขึ้น
พี่ลาดหน้าครับ ผมว่าของแบบนี้ไม่เห็นผลทันทีหรอกครับ มันสะสมทีละน้อยครับ ปุ๋ยเคมีหรือยาฆ่าแมลงเนี่ยนอกจากมันอยู่ในผักมันยังตกค้างในดินแล้วก็ทำลายสภาพแวดล้อมอีกต่างหาก
อาจารย์คะ หนูว่าไอ้ชีววิถีเนี่ย มันก็น่าสนใจดีนะอาจารย์
จริงครับอาจารย์แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือไอ้ปุ๋ยที่น้องๆเขาเอามาใช้เนี่ยเขาก็เก็บใบไม้จากในโรงเรียนมาทำนะอาจารย์ผมว่ามันก็ช่วยลดขยะด้วยนะ
ใช่
มันดีมากเลยนะคะอาจารย์หนูเนี่ยเห็นแล้วเกิดไอเดียอยากจะไปปลูกที่บ้านเลยอะ สนุกเนาะ
จะไปปลูกเองทำไมให้มันเสียเวลาอยากกินก็ไปซื้อกินเอาดิง่ายกว่าป่ะต้องรอมันโตไง
แหมพี่ด้านหน้าก็พวกเรามีเวลาเหลือเยอะอะไม่เหมือนชีวิตพี่ซะหน่อยสั้นสั้น
หนึ่งดอก
อาจารย์แล้วการปลูกผักเนี่ยนะคะถือว่าเป็นการออกกำลังกายด้วยนะ ดีไหม
ออกกำลังกายน่ะดี
เห็นไหม
แต่นั่นมันดาดฟ้าโรงเรียน จบนะ
ไปปะล่ะไปปะล่ะจบ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
อะไร
พี่หน้าฝากด้วยนะ น้ำก่อน
ดื่มน้ำก่อน
ไหวไหม
ไป ไปเยอะ ไม่รู้ดื่มเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวไหวแล้วก็พี่พยาบาลบอกว่าให้ไปโรงพยาบาลอะ
เห็นหมอเขาบอกว่ามันน่าจะเกิดจากสารเคมีที่มันตกค้างอยู่ในผักนะ ทางโรงเรียนเองก็ได้มีการประชุมกันเพื่อที่จะหาทางป้องกันในเรื่องแบบนี้ไม่ให้มันเกิดขึ้นมาอีก ก็ส่วนร้านที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ที่ทำให้เด็กนักเรียนต้องเป็นแบบนี้นี่ทางโรงเรียนก็ ให้หยุดขายไปเลย
แต่ว่า ไอการที่ให้ร้านนี้ออกไปเนี่ย มันก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถาวรนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดร้านใหม่เข้ามาแล้วเขาทำเหมือนเดิมเนี่ยเอ้ายังไงคะ
แล้วอาจารย์ครับ คือพวกเราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตไปฝากไว้กับร้านอาหารมื้อทุกวันเลยอาจารย์
ใช่นั่นน่ะสิคะแล้วใครจะมารับประกันเรื่องความปลอดภัยอะคะ
ถูก
ใช่ค่ะ
ครู
อาจารย์ไม่สนใจเรื่องชีววิถีเหรอครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรสนับสนุนนะครับ
เอาละเอาละเอาละ มาละเชิญทุกคนทางด้านนี้ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่อยากจะให้เด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในแบบเศรษฐกิจพอเพียงเดี๋ยวเราจะมาลองปลูกผักกันในแบบของชีววิถีนะครับซึ่งการปลูกผักแบบนี้เนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆหรือถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยอยากได้คำแนะนำ นายบอยได้เลย
ครับผมมีอะไรสอบถามได้นะครับ ได้ค
โครงการนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะทำให้พวกเราได้มีผักดีๆกินกันตลอดทั้งปีแล้วเนี่ยยังช่วยส่งเสริมให้พวกเราได้ทำกิจกรรมร่วมกัน นะเอาละเดี๋ยวคราวนี้ก็ จับคู่กันเพื่อที่จะดูแลผักในแต่ละแปลงนะจับคู่กัน
อานา คู่กับโชนะ เดี๋ยวโชจะช่วยปลูกผักให้อานากินทุกวันเลย นะ
ไม่เอาอานาคู่กับมารีน่าแล้ว
เฮ้ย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 อานาเห็นทีจะไม่ได้นะเพราะว่าฉันกับมารีน่าจับคู่กันเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
สงสัยอานาต้องคู่กับโชว์แล้วอ่ะ
ใช่นั่นแหละ
ดีเลย
มาแย่งมารีน่าทำไมเนี่ย โอ้ย
คู่กันอยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะพี่มังกร ที่ช่วยคุยกับอาจารย์ให้อ่ะ
เล็กน้อยนะพี่ก็อยากมีผักดีๆกินเหมือนกัน ส่วน เรื่องจับคู่
มังกร เดี๋ยวเราไปปลูกผักกันตรงนู้นดีกว่านะนั่นไง ไปกันเถอะ
นะไปปลูกผักกัน
เราคู่กัน
ได้
นี่ตรงนี้จองแล้วจองแล้ว
ได้คู่กันแล้ว
นี่เลยนี่เลย
ไปนะปลูก
นี่ ตรงนี้
นะเราให้ขึ้นนะ ฮะ
นี่อันนี้
คู่กับบอยก็ได้ โอ้ยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไปดู
แคสงานเป็นไงบ้าง เสร็จแล้วไปหาอะไรกินกันบ้าง
ฉันยังไม่รู้เลยดิว่าฉันจะเสร็จกี่โมงอ่ะ
ไม่ใช่ว่ากำลังดูเมนูจะสั่งอาหารอยู่เหรอ
น้องแดนเขาจะมาขอโทษเรื่องที่โกหกว่าเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ
อร่อยว่ะ อ่ะเสียน้ำ
โอ้มังกรโดนแย่งเหรอไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแพรป้อนให้เอง
ถ้าเกิดแกทำจริงใช่ไหมไอ้แดนงั้นแกก็ต้องทำให้พวกพี่ดู
เป็นสาวแล้วนะเราอะรู้จักความรักกับเขาแล้วด้วย
แล้วพี่แม็กของมารีน่าเนี่ยเขาเป็นไงบ้าง
หล่อรวยดูเป๊ะอะ
พูดอย่างนี้หมายความว่าจะยอมแพ้ซะละ
พอดีว่าพี่จะพาไปแคสงานอ่ะมีคนเขาเห็นคลิปเราแล้วเขาก็สนใจ
จริงดิพี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะหรือว่าแกเนี่ย ไม่อยากให้สีน้ำเลิกยุ่งกับมังกรคนเราทุกคนนะฟุต มันมีด้าน dark side กันทั้งนั้นแหละโดยเฉพาะเรื่องความรัก